ดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าช่องตอง 99 ฟ้าลิขิตเด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งหลาย FC น้องแพรว เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเลย ตั้งแต่ยายเห็นมา สารพัดเขาด่ามา สารพัดเขาเฮ็ด แต่น้องก็แข็งแกร่ง ถ้าเป็นบางคนป่านนี้ โอ้ย เป็นบ้าไปแล้วพี่น้อง ใจนิ่งๆ ใจร่มๆ ไว้เด้อนางเด้อ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแสดงอยู่ในกลางแจ้ง บ่รู้ว่าพวกเขาสิกลั่นแกล้งจั่งใดกับเฮา ใจเย็นๆ ไว้ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่ง FC ก็ตาสว่างดอก ว่าไผเป็นไผ ยายอยู่สวีเดน แต่ว่ายายบ่เข้าข้างเด้ บ่เข้าข้างคนนั้น บ่เข้าข้างคนนี้ แต่ยายก็บอกให้สู้ๆ ทุกคนนั่นล่ะ สู้ๆ ในสิ่งที่ดีเด้ สู้ๆ ในสิ่งที่ให้คนอื่นทุกข์ใจ ยายบ่พร้อม ยายเห็นแล้ว โอ้ย ขอบคุณนายห้างแทนน้อง อยากให้มีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่แต่งเพลงเป็นนะนะ แต่งเพลงให้น้องใหม่แหน่ เขาก็ทำมาหากินเนาะ อยากให้แต่งเพลงให้เขาใหม่แหน่ ถ้ายายถืกรางวัลนะ ยายสิจ้างให้แต่งเพลงให้จักสามเพลงสี่เพลงให้น้องเขา เพลงมันก็มันมีจืดมีจางลงแหละพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดสิดังโป้งๆ ไปหน้าดอก ที่ยายเห็นมาเด้ มีแต่พวกคนใจบุญใจกุศลนั่นแหละ อันที่ให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าคนบ่ให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็มีแต่พวกมารนั่นแหละพี่น้อง ทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่ใจ สุขที่ไหนสุขที่ใจ ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันสนุกมันก็สนุก ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันทุกข์ เฮาก็ทุกข์ คนอื่นบ่รู้ดอกว่าเฮาคิดจั่งใด แต่ใจเฮาหั้นแหละคิดได้ รู้ดีทุกอย่างว่าเฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก กับเบื้องบนที่เพิ่นมองอยู่ ผู้ใดเฮ็ดผิดผู้ใดเฮ็ดถูก เพิ่นก็จดใส่หนังสือไว้แล้วเรียบร้อย ป้าเห็นแล้วป้าเลย โอ้ย จะแม่นสงสาร บ่ว่าแต่น้องแพรวได้ สงสารทุกคน คันคนที่ถูกกลั่นแกล้ง คันคนที่ถูกอันประณาม คนเฮาเนาะ มันผิดไปแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันบ่แม่นสิชั่วตลอดไป บ่แม่นมันสิดีตลอดไป มันก็เฮ็ดให้เจ้าของแล้วมีราคีติดโตไปตลอด แต่น้ำสงครามมันก็ยังมีมื้อบกพี่น้องเอ้ย น้ำฝนมาน้ำมันก็เต็มฝั่งล้น บัดน้ำแล้งมาน้ำมันก็ลดลงไปพู้นแหละ บางคนน่ะดวงกำลังขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บัดพอดวงลงพี่น้องเอ้ยเจ้า ป้าเห็นมาแล้วไง หมู่พวกป้านี่ล่ะ เขามีแต่กี้เขามีเทิงร้านอาหาร มีเทิงบาร์เบียร์ มีเทิงร้านนวด มีเทิงรถเช่า มีทุกอย่างน่ะ ตอนเขารวยเขาก็ โอ้ย บ่ให้เว้า บัดนี้พอบ่มีมา บัดนี้พอถืกช่วงที่ดวงเจ้าของลง บัดนี้แม่เจ้าเอ้ย เงินสิซื้อน้ำกินก็บ่มี ได้ต้มน้ำประปากิน ผลสุดท้ายมายายก็มาอยู่พี้เนาะ กลับไป จั่งไปฮู้ความจริงบัดนี้ โอ้ย มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย รวยได้ก็ทุกข์ได้ มีท่วมหัว ลงอันใต้พญานาคพู้นแหละ เบื้องบนเบื้องล่างท่านมองอยู่พี่น้อง คนอื่นบ่รู้ดอกว่าเป็นจั่งใดจั่งใด โตเฮานั่นล่ะรู้ดี บางคนก็การเว้ากับการกระทำก็เป็นคนละแบบจั่งซี้นะ ป้านี่โดนมาแล้วนี่ คนที่เว้าบ่มีสัจจะนี่ เว้าแล้วทำบ่ได้ ป้าโดนมากับโตอันเนี้ย บ่แม่นกับคนอื่นนะ โดนกับโตเลยแหละ เว้าแบบว่า โอ้ย เว้ากับเฮานี่ เป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าสิมา ว่าสิเฮ็ด ว่าสิไป ว่าสิอยู่เคียงข้าง ผลสุดท้ายมา เขาก็เปลี่ยนคำบัดนี้ คือกันแล้วกับถ่มน้ำลายขึ้นเทิงฟ้า แล้วก็หวดหน้าเจ้าของ นี่แหละเขาเรียกว่า คนพูดไม่มีสัจจะ ยายบ่ได้เว้าให้ผู้ใดเด้อ ยายก็เว้าลายไปตามยายเด้อ